ข้อ 600 ครั้งนั้นพระเถระแสดงปายาสิสูตรซึ่งมีในที่สุดแห่งทีฆนิกายมหาวรรคเปลื้องเจ้านครนั้นจากความถืออันวิปริตให้เจ้านครนั้นทรงดำรงอยู่ในทิฏฐิสัมปทาพระองค์วงเล็บกลับเป็นผู้มีทิฏฐิอันหมดจดเมื่อจะทรงให้ทานแก่สมณพราหมณ์คนกำพร้าและคนเดินทางเป็นต้นได้ทรงให้วัตถุสักว่าอาหารและเครื่องนุ่งห่มอันเศร้าหมองคือข้าวปลายเกวียนมีน้ำส้มพะอูมเป็นที่สองและผ้าท่อนน้อยๆเพราะความที่พระองค์มีอัธยาศัยไม่กว้างขวางก็เจ้านครองค์นั้นครั้นให้ทานไม่เคารพอย่างนั้นทรงทำกาละแล้วไปบังเกิดในวิมานเงินชื่อเสรีสกะอันว่างในชั้นจาตุมหาราชส่วนมานพชื่ออุตระผู้ขมักเขม้นในกิจน้อยและกิจใหญ่ของพระองค์ได้เป็นผู้ขวนขวายในทานแล้วเขาให้ทานโดยเคารพเกิดแล้วในวิมานประมาณ12โยชน์ในชั้นดาวดึงส์ก็ท่านพระควัมบดีไปสู่เสรีสกวิมานที่ว่างนั้นเนืองๆเพื่อต้องการพักกลางวันด้วยสามารถแห่งวัดอันเคยประพฤติมาในก่อนโดยปกติได้ยินว่าวิมานนั้นเป็นที่สบายตามฤดูแก่พระเถระนั้นวันหนึ่งท่านไปในวิมานนั้นพบปายาสีเทพบุตรแล้วถามว่าผู้มีอายุท่านเป็นใครเทพบุตรตอบว่าข้าพเจ้าคือเจ้านครชื่อปายาสีเกิดแล้วในวิมานนี้พระเถระถามว่าท่านเป็นผู้มิจฉาทิฏฐิมีความเห็นวิปริตไม่ใช่หรือท่านเกิดในวิมานนี้ได้อย่างไรเทพบุตรตอบว่าข้าพเจ้าอันพระคุณเจ้ากุมารกัสสปะเถระเปลื้องแล้วจากความเห็นผิดก็ข้าพเจ้าเกิดในวิมานว่างเพราะบุญกิริยาที่ข้าพเจ้าให้เขากระทำโดยไม่เคารพดีแล้วพระเจ้าข้าในเวลาพระผู้เป็นเจ้าไปสู่มนุษยโลกได้โปรดบอกแก่ปริชนของข้าพเจ้าว่าเจ้านครปายาสีให้ทานโดยไม่เคารพเข้าถึงเสรีสกาวิมานอันว่างแล้วส่วนพวกท่านจงทำบุญโดยเคารพตั้งจิตไว้เพื่ออันบังเกิดในวิมานนั้นพระเถระได้ทำอย่างนั้นด้วยความเอ็นดูแก่เทพบุตรนั้นปริชนแม้เหล่านั้นสดับถ้อยคำของพระเถระแล้วตั้งจิตไว้อย่างนั้นจึงเกิดในเสรีสกาวิมานอันว่างเรื่องเจ้าปายาสิมาในอรรถกถาอุตรวิมานวัตถุเสรีสกาวิมานวัตถุและอรรถกถาปายาสิสูตร